สรุปเนื้อเรื่อง collab กับ Fate ห้วงฝันและจอกศักดิ์สิทธิ์แบบลิง หมายเหตุเนื้อหามี spoil หากใครยังไม่ได้เล่นแต่อยากดูต่อ ขอให้มีแฟนหล่อเหมือนพ่อณเดชน์เรื่องราวคราวนี้เดาว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ราวๆหลัง 2.7 เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อเราได้เจอกับโรบินบนเรือประกายอัคนี เธอมาที่นี่เพื่อจะมอบของที่ชื่อว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากคุณโอตี้ให้กับเรา แต่เนื่องจากไม่ได้เจอกันนานมากเลยถือโอกาสนี้เมาท์มอยเรื่องเก่าๆตามประสาสาวๆกัน หรือก็คือเนื้อเรื่อง collab Fate ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเอง ย้อนอดีตไปช่วงเวลาที่ไม่ทราบแน่ชัด ตอนนั้นพินาโคนี่กำลังจัดอีเวนต์สงครามชิงจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งแรก แน่นอนซุปตาร์คนดังอย่างเรามีหรือจะไม่พลาด แต่การร่วมได้ต้องมีบัตรเชิญจากโอตี้ซะก่อน เสียใจด้วยนะ แต่ด้วยความเป็นคนดังอันทรงเกียรติ เลยได้รับเชิญได้สัมภาษณ์พิเศษกับรายการข่าวก่อนอีเวนต์จะเริ่มขึ้น แซมโป้กับฮุกแอบมาเนียนเป็นนักข่าวเลยโดนไล่ไปตามระเบียบ เข้ามาทำไม ส่วนเรื่องสัมภาษณ์พิธีกร brief งานเทศกาลให้ฟังคร่าวๆ ใจความก็คือตาลุงโอตี้แกอยากจัดงานแข่งชื่อสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ในพินาโคนี่ส่วนผู้เข้าแข่งก็จะถูกเรียกว่า master และต้องอัญเชิญวิญญาณวีรชนของพินาโคนี่เพื่อมาช่วยสู้ ซึ่งจะเรียกว่า Servant รางวัลของอีเวนต์นี้ก็คือผู้ชนะจะขอพรอะไรก็ได้ และความปรารถนาจะกลายเป็นความจริง ตัดมายังด้านโอตี้เขากำลังคุยกับสกอตหนุ่มเจ้าเสน่ห์ตัวตึง IPC ที่ไดอามอนด์เบ้าหน้ายังไม่มีมาสู้ แต่พี่หมีประธานสกอตให้เราคุมได้แล้ว ลูกรักขนาดไหน ทั้งคู่เหมือนจะมีดีลกันสรุปใจความได้ว่าลุงโอตี้แกจัดงานนี้เป็นครั้งแรก แต่แกอยากให้คนธรรมดาร่วมงานมากกว่า เพราะคนประเภทนี้เขาอยากได้อยากมีมากกว่าคนรวย เนื่องจากชีวิตเขายังขัดสนอยู่ ถ้าเกิดขอพรจะสมปรารถนาขึ้นมาอีเวนต์จะได้เป็นไวรัลจะได้มีคนอยากร่วมงานมากขึ้นในอนาคต เงินทองจะได้ไหลเข้าพินาโคนี่เยอะๆ หวยก็เลยมาลงสกอตเพราะหนุ่มเจ้าเสน่ห์ของพวกเรา เพื่อเป็นตัวอย่างในอีเวนต์นี้ด้วยนั่นเอง สรุปสั้นๆ นักการตลาดตัวพ่อ เด็กเสี่ย และด้วยความเด็กเสี่ยลุงโอตี้ก็เลยดีลกับคุณเรกาเอาไว้เพื่อเป็นร่างทรงให้ผีที่ชื่อว่าเกรดี้ AKA Assassin เข้าสิง เขาจะได้เป็น Servant เอาไว้ช่วยสกอตด้วยเป็นการเฉพาะ สกอตเลยถือโอกาสนี้ให้เกรดี้ไปเผือกดูว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเขาธรรมดาขนาดไหนกันบ้าง และทุกคนก็เริ่มอัญเชิญ Servant กันออกมา โรบินได้แคสเตอร์ ส่วนชื่อจริงถูกเซ็นเซอร์เอาไว้ด้วยเหตุผลบางประการ ตอนนี้เลยใช้ชื่อว่ามิสโนตไปก่อนชั่วคราว บุนทิวได้แลนเซอร์ อเวนจูลีนได้อาร์เชอร์ ส่วนเราจังหวะกำลังอัญเชิญจู่ๆสกอตก็โผล่ออกมา นี่นายเป็น Servant ฉันอย่างนั้นเหรอ ล้อเล่นล้อเล่น ที่จริงอ่ะสกอตเขาแอบซุ่มอยู่ แต่พอไม่เห็น Servant โผล่ก็เลยถือโอกาสนี้เก็บเราก่อนเลย แต่ตอนจังหวะมาเขาโบ๊ะบ้าไป เราเลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็น Servant ถึงสกอตจะล้มเหลวแต่แลนเซอร์ก็โผล่มามุมุด้วยพอดี เลยทำสกอตหนีไปได้ ดีว่าได้ Servant โผล่มาช่วยทันเวลาก็เลยรอดตาย เธอแนะนำตัวเองว่าชื่ออาร์ทเรียเพนดรากอนเป็นคลาสเซเบอร์หรือจะเรียกแบบไหนก็ได้ตามสะดวกเรา หลังจากคุยสักพักก็ได้ใจความว่าหิว ตัดมาด้านอเวนจูลีนตอนนี้กำลังอยู่กับบุนทิวและ Servant อีก 2 คนคืออาร์เชอร์และแลนเซอร์ ทั้ง 4กำลังหารือว่าจะเอายังไงกับสงครามครั้งนี้ดี เพราะพิธีจอกมันผิดวิสัยไปนิดหน่อย มันควรจะทำอะไรเงียบๆไม่ใช่การเอิกเกริกแบบนี้ อีกทั้งตอนนี้มี Servant ถึง 3 คนที่ไม่ได้มาจากพินาโคนี่ด้วย นั่นคืออาร์เชอร์แลนเซอร์และเซเบอร์แต่ข่าวดีก็คือแค่หาทางจัดการคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็จบ ส่วนเรื่องที่เผลอมุมุใส่เราไป ไว้เจอกันอีกทีเดี๋ยวบุนทิวจะเคลียร์ความเข้าใจผิดเอง ก่อนแลนเซอร์จะขอแยกตัวไปสืบหาข้อมูลต่อที่เหลือก็มุ่งหน้าไปคล็อกสตูดิโอเพราะได้ข้อความชวนเป็นพวกจากฝั่งเราแต่ความจริงแล้วกลุ่มของบุญทิวถูกหลอกไปที่นั่นและได้เจอกับสกอตโดนลากไปเล่นละครใบ้เรียบร้อยเจอมิ้วใส่ฝั่งเราที่ไม่ได้รู้อิโนอิเนหลังจากเจอโรบินที่บาร์ก็โดนสกอตลากตามไปอีกตีในโลกของเกรดี้ทุกคนจะกลายเป็นใบ้ก็คือไม่มีเสียงมีแต่ซับอัดหน้าและหากยังสยองไม่พออย่างน้อยยังมีสกอตเป็นตัวเอกด้วยแค่ฟังก็ขนลุกชูชันกันแล้วสิถ้าอย่างนั้นก็ไปดูละครใบ้กันฉากที่1คืนคลั่งเลื่อยสยองยินดีต้อนรับสู่หนังสยองขวัญสไตล์เกรดี้ที่มีสกอตคนดีเป็นพ่อณเดชน์ของเรื่องส่วนสยองยังไงถ้ายังทนกันไหวลองไปเล่นกันดูห้าม skip ด้วยเราและอเวนจูรีนตื่นขึ้นมาในห้องปิดตายห้องหนึ่งในห้องนั้นมีศพที่ไร้ตัวตนอยู่กลางห้องณที่แห่งนี้ ช่วยฟังกูหน่อยได้ไหมณที่แห่งนี้ เรื่องก็คือ4คนนี้เขาคุยกันผ่านประตูแต่เพราะมีแค่ซับไม่มีเสียงก็เลยระแวงว่าอีกฝ่ายอาจเป็นตัวปลอมรอจ้วงตอนเปิดประตูก็ได้อาเชอร์เลยจะให้อเวนแกเล่าเรื่องน่าเกลียดตัวเองก่อนไม่ได้สนใจไอ้เรื่องน่ากลัวอะไรกันเลยสักนิดเกรดี้ที่ทนไม่ไหวก็เลยบรรยายในหนังเงียบว่าหากต้องการออกจากห้องพวกเจ้าต้องเลื่อยขาสักคนหนึ่งแล้วประตูก็จะเปิดแต่หากไม่เลื่อยห้องที่ขังพวกเจ้าก็จะระเบิด บวกหนึ่งจะเสนอเลื่อยขา master เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องละเดี๋ยวฉันพังประตูเอง แม่สาวน้อยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอไม่ต้องห่วงนะเจอกันเมื่อไหร่เดี๋ยวให้นายกรีดให้หนำใจก่อนจะหาฉันเจอคงโดนตัวเอกของเรื่องเก็บไปก่อนแล้วละกีกี้ที่กลางห้องสรุปก็คือสกอตที่แอบเนียนเป็นศพไร้ตัวตนและ setting ฉากนี้ก็อิงมาจากซอภาคแรกนั่นเองตอนนี้เลยกลายเป็น1 รุม 4ทุกคนคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะจับเวลาสัก หมดแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ก็ใส่เพลงก็บิ้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หลอนกี่โมง ถึงสกอตและเกรดี้จะหนีไปได้แต่อย่างน้อยเขาก็หลุดชื่อตัวเองทุกคนเลยรู้ว่า servant ของสกอตนั้นเขาชื่อว่าอะไรเสียดายที่เขาเป็นเพียงคน no name สำหรับยุคนี้เท่านั้นจึงไม่รู้ว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไรกันแน่ทุกคนจึงทำได้เพียงจับมือกันชั่วคราวจนกว่าจะออกจากหนังที่เกรดี้สร้างขึ้นมาสำรวจอยู่สักพักก็เจอโรบินกับมิสโนตเจอสกอตร่างที่น่ากลัวที่สุดขอโทษนะคุณสกอตคุณเป็นนักแสดงตลกโดยกำเนิดไม่เหมาะกับหนังสยองขวัญ
You're fired. Get out of here.
โทษทีนะขอถ่ายฉากใหม่อีกทีก็แล้วกันฉากที่2ลาตรีผวานาฬิกา พอดีกว่าตะกี้ที่ไม่ได้สรุปแต่เป็นบรรยายฉากคือจะให้ดูว่าหนังเกรดี้มันสยองขนาดไหนทำไมคนส่วนใหญ่เขา skip กันเพราะมันน่ากลัวขนาดต้องถอดบทพ่อณเดชน์ออกเนี่ยแหละเดี๋ยวจะสยองเกินไปกลับมาเนื้อหาหลักกันต่อหลังจับแยกรอบ2คราวนี้โรบินโดนจับแยกร่างเลยต้องหาส่วนอื่นๆให้ครบแต่โชคดีคราวนี้ได้เจอบุญทิวกับสกอตคนดีแต่เพราะอินจัดกับบทเกินไปเลยเผลอทำแผนลากมาชื่อของเกรดี้พังจากบทตัวเอกเลยโดนถอดเป็นตัวประกอบฉากแทนสรุปฉากที่2คราวนี้สกอตคนดีมีครบทุกอย่าง ยกเว้นประโยชน์ หลังจากช่วยโรบินเอาไว้ได้มิสโนตเลยถือโอกาสนี้แยกทางกับโรบินเพราะมองว่าเธอนั้นเป็นคนดีเกินไปต่างกับตนที่มีมลทินและความต้องการส่วนตัวอาจจะขัดกับเส้นทางของโรบินและทุกๆคนแต่ก่อนที่เซเบอร์จะได้ลงมือทำอะไรสักอย่างกับมิสโนตทุกคนก็โดนเกรดี้จับแยกอีกครั้งหนึ่งฉากที่ 3 โปรเจกต์อวกาศหมายเลข 6ถึงแม้มิสโนตจะจากโรบินไปแล้วแต่ก็ได้ตัวตึงอย่างสกอตมาร่วมทีมเป็นการชดเชยพอคนดีที่รู้ว่าชะตาตัวเองกำลังจะขาดก็เลยลงมือด้วยแผนที่เกินใครจะคาดถึงท่านอเวนเจลีนที่จริงผมเป็นสายลับเฮ้อสกอตแผนกนายคงจะงานหนักสินะเดี๋ยวฉันหาตำแหน่งดีๆในแผนกฉันให้แล้วกันนี่นายรับเป็นพวกง่ายๆงี้เลยเหรองั้นขออนุญาตซัดเลยนะผู้อำนวยการผมเองก็มีพลังส่วนหนึ่งของเขาเหมือนกันนั่นคือการกด skip ไอ้สัก ถึงจะข้ามเนื้อหาชวนสยองทั้งหมดได้แต่อเวนเจลีนก็เริ่มเบื่อกับหนังสยองขวัญของเกรดี้เต็มทนเขาเลยย้ายข้างไปแบบงงๆอาเชอร์และสกอตก็เช่นกันคนอื่นๆที่เหลือเลยเริ่มนั่งกันไม่ติดเพราะแบบนี้กลายเป็นว่าต้องสู้กันเองจนกว่าจะแพ้กันไปข้างหนึ่งแต่ความจริงแล้วอเวนจูลีนเขาจับจุดอ่อนของเกรดี้ได้แล้วเลยแสร้งทำเป็นย้ายข้างแล้วรอเก็บเกรดี้ตอนจังหวะเผลอทุกคนเลยออกมาจากโลกที่เกรดี้สร้างได้สุดท้ายเกรดี้เลยยอมคายออกมาว่าโอตี้เขารอทุกคนอยู่ที่โรงละครพินาโคนี่จุดประสงค์จริงๆก็ไม่ใช่อะไรอื่นแค่อยากจัดอีเวนต์เพื่อเรียกเรตติ้งคนดูตามที่บอกกับเด็กเสี่ยไปตอนแรกจริงๆก่อนทุกคนจะมุ่งหน้าไปยังโรงละครนั้นแน่นอนว่าด้านสกอตจากพ่อณเดชน์คนดีสู่เหยื่อโซเชียลที่โดนทัวร์ลงปิดประตูเด็กเสี่ยของลุงโอตี้แต่เพียงเท่านี้ อีกด้านหนึ่งนะโรงละครพินาโคนี่แลนเซอร์ตามสืบจนมาถึงต้นตอของเรื่องทั้งสองคุยกันได้ไม่นานแลนเซอร์ก็โดนมิสโนตเก็บไปอีกคนหนึ่งดูเหมือนทั้งคู่จะมีข้อตกลงบางอย่างเหมือนกับตอนของเกรดี้โอตี้สัญญาเอาไว้ว่าจะมอบบางสิ่งที่มิสโนตต้องการให้เมื่อทุกอย่างจบลงแลกกับระหว่างนี้ขอให้เธอช่วยเล่นไปตามบทที่วางเอาไว้ก่อนมิสโนตจึงดึงทุกคนที่มาถึงลากไปยังอีกมิติคล้ายกับตอนของเกรดี้แต่เหมือนที่แห่งนี้จะต่างออกไปเพราะทุกคนจะมีความรู้สึกเหมือนไม่ปรารถนาสิ่งใดมีเพียงความต้องการอยากใช้ชีวิตธรรมดาและเรียบง่ายแต่ด้วยพลังของมิตรภาพเราและเซเบอร์จึงหลุดออกมาจากความฝันของมิสโนตและเอาชนะเธอได้ในที่สุดหลังมิสโนตได้ประจักษ์พลังหมาหมู่ที่โรบินเชื่อมั่นเธอจึงยอมรับความพ่ายแพ้ต่อหน้าทุกคนและขอให้โรบินใช้ตราบัญชาที่มีช่วยจัดการกับตนในฐานะคนทรยศของ master แต่โรบินเลือกคืนอิสรภาพให้กับเธอในฐานะมนุษย์นามว่าแอสนาผู้ก่อตั้งตระกูลไอริสแห่งพินาโคนีเมื่ออุปสรรคทุกอย่างจบสิ้นก็ถึงเวลาเผชิญหน้ากับ last boss คนสุดท้ายของเรื่องมิสเตอร์โอตี้แต่คนที่อยู่ตรงหน้านั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียง servant ของเขาเท่านั้นโอตี้สงสัยว่าหากอัญเชิญตัวเองออกมาเป็น servant เขาจะมีรูปลักษณ์แบบไหนในสายตาคนอื่นกันและรูปลักษณ์ที่ออกมานั้นเป็นเพียงแมลงยักษ์ที่กระหายเพียงเงินทองเท่านั้นหลังการต่อสู้อันดุเดือดในที่สุดเซเบอร์ก็สามารถทำลาย servant ของโอตี้พร้อมกับจอกศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จสิ้นสุดสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ในพินาโคนีโดยสมบูรณ์เมื่อจอกศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายพลังอัญเชิญของ servant ก็หายไปด้วยเช่นกันทุกคนจึงถือโอกาสนี้ล่ำลาก่อนจะแยกจากกัน ด้านโอตี้ตัวจริงแอบสังเกตการอยู่มุมหนึ่งของพินาโคนี่พร้อมกับเกรดี้และแอสนาแม้จะไม่สบอารมณ์บางคนอยู่บ้างแต่ทุกคนก็พอใจกับดีลที่ทำกันไว้เรก้าได้ความทรงจำของเกรดี้โอตี้สัญญาจะคืนชื่อและสิทธิ์ครอบครองผลงานทั้งหมดของแอสนาให้แอสนาเลยขอบคุณโอตี้เป็นการยกใหญ่ว่าไปตาย ตบท้ายด้วย master คนสุดท้ายที่ไม่ได้โผล่ในเรื่อง ปอมปอม ที่แท้เซอร์แวร์ที่อัญเชิญมาคือมิคาอิลหรือมิชะจัง อดีตผู้บุกเบิกนิรนามของรางดาวนั่นเอง เพราะไม่ได้เจอกันมานาน ทั้งคู่จึงเลือกเผาชาวบ้านกันอย่างสนุกสนานมากกว่าจะไปร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะแยกจากกันเพราะรับรู้ได้ว่าจอกถูกทำลายแล้ว ตัดมาปัจจุบันหลังจากเมาส์กันฉ่ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรบินก็สรุปให้ฟังว่าอีเวนต์ครั้งนั้นจะถือเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพินาโคนี่แต่รายการนั้นถูกเอาไปตัดต่อและขายได้กำไรมหาศาลโอตี้เลยมอบจอกอันนึงเป็นของขวัญให้กับเรา ก่อนจะเฉลยว่าจอกศักดิ์สิทธิ์โอตี้ซื้อมาจากแซมโปอีกทีนึง สรุปความวุ่นวายที่เกิดในครั้งนี้ตาแซมโปคือสารตั้งต้นนั่นเอง จบบริบูรณ์ เอาจริงเนื้อหารอบนี้ขนลุกชูชันกว่าที่เห็นอีกนะ เพราะมันมีประเด็นอ่อนไหวแฝงด้วย โดยเฉพาะช่วงเด็กเสียของพวกเราเนี่ยแหละ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ ถ้าใครดูจนจบ ขอให้มีแฟนหล่อเหมือนพ่อณเดชน์